สวัสดีครับ วันนี้พบกับการแนะนำแอปพลิเคชัน Socrative Socrative นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยสร้างแบบทดสอบเพื่อประเมินผลนักเรียนแบบออนไลน์ และสามารถแสดงผลการสอบได้แบบทันที รองรับทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ สามารถใส่ภาพประกอบคำบรรยายต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนพิมพ์ตอบคำถาม และที่สำคัญนะครับ ผู้เรียนสามารถทำข้อสอบได้ผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ อย่างเช่น สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากๆเลยล่ะครับ สำหรับคุณสมบัติของ Socrative นะครับ รองรับทุกเว็บเบราว์เซอร์ iOS Android Windows และก็ Amazon ด้วยครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการใช้งาน รูปแบบของคำถามเป็นแบบ multiple choice true false และก็ short answer ครับ การใช้งานสำหรับผู้สอนต้องลงทะเบียนก่อนใช้ทุกครั้ง แต่สำหรับผู้เรียนแล้วไม่จำเป็นต้องลงทะเบียน แต่สามารถกรอกรหัสห้องเรียนแล้วเข้าไปตอบคำถามได้เลยครับ สามารถสร้างแบบทดสอบได้มากกว่าครั้งละ1คำถามครับ และก็แสดงผลลัพธ์คำตอบออกมาได้ทันที สามารถดาวน์โหลดผลการสอบแล้วก็ส่ง report ทางอีเมลของเราได้เลย
อันดับแรกให้เราพิมพ์คำว่า Socrative ใน Google กันได้เลยค่ะ ให้กดที่ลิงก์ Socrative Home ก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมา เมื่อเด้งหน้าต่างนี้แล้วให้เรากดที่คำว่า Login มุมบนขวามือ เลือก Teacher Login จากนั้นเขาก็จะให้เราเลือกนะคะว่าเราจะล็อกอินกับบัญชีอีเมลหรือบัญชี Google เราก็ขอเลือกบัญชี Google นะคะเพื่อความสะดวก เมื่อกดเลือกบัญชี Google แล้วนะคะ มันก็จะเด้งมาหน้าต่างนี้กันเลยค่ะ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้แล้ว ให้เรากดที่คำว่าแบบทดสอบ แล้วก็กดที่คำว่าเพิ่มแบบทดสอบ แล้วก็กดที่คำว่าสร้างใหม่เพื่อสร้างแบบทดสอบขึ้นมาค่ะ จากนั้นมันก็จะขึ้นให้เราพิมพ์หัวข้อหรือเรื่องที่เราจะออกข้อสอบค่ะ ต่อมาก็จะให้ใส่รายละเอียดของข้อสอบนะคะ ในส่วนนี้เราจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ การสร้างแบบทดสอบนี้นะคะ มีด้วยกัน3แบบด้วยกันค่ะ ก็คือแบบปรนัย แบบเลือกตอบถูกผิด และแบบตอบคำถามสั้นๆค่ะ เรามาเริ่มสร้างข้อสอบแบบปรนัยกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ขึ้นมา ให้เราพิมพ์คำถามเข้าไป แล้วก็พิมพ์ตัวเลือกไปนะคะ ในช่อง A B C และ D ค่ะ อีกทั้งข้อสอบแบบปรนัยนี้นะคะ สามารถแนบรูปภาพได้ค่ะ เราสามารถพิมพ์คำถามโดยการใช้ตัวหนา ตัวเอียง และขีดเส้นใต้ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ให้เราติ๊กถูกในตัวเลือกที่ถูก เป็นอันว่าเสร็จสิ้นค่ะ ต่อมาเราก็จะสร้างแบบทดสอบ ให้เลือกตอบถูกผิด เราไปดูวิธีการสร้างกันเลยค่ะ วิธีการสร้างแบบทดสอบแบบเลือกตอบถูกผิด ก็จะคล้ายๆกับแบบทดสอบปรนัยเลยนะคะ ให้เราพิมพ์คำถามไปก่อน แล้วก็ให้เราเลือกว่าคำถามนี้ถูกหรือผิด ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการสร้างแบบทดสอบที่เป็นการตอบคำถามสั้นๆนะคะ มันก็จะคล้ายๆกับแบบปรนัยและแบบเลือกตอบถูกผิดเลยค่ะ แต่ว่าในส่วนของข้อนี้เราก็จะเพิ่มเติมในส่วนของคำตอบขึ้นไป ถ้าเรามีคำตอบที่มากกว่า1ข้อเราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะ ตามนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะ จากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นไปข้างบนขวามือ และให้กดที่คำว่าบันทึกและออก ก็จะสร้างแบบทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเราต้องการข้อสอบที่เป็น paper เราสามารถกดดาวน์โหลดที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเมื่อเราจะให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบ เราก็ไปเลือกที่คำว่าแบบทดสอบของเรานะคะ จากนั้นมันจะขึ้นแบบทดสอบเรื่องที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะคะ เรากดเลือกแล้วก็กดต่อไปค่ะ มันก็จะขึ้นให้เลือกวิธีการจัดส่งนะคะ มันจะมีแบบการตอบรับทันทีก็คือให้ทำเรียงกัน แล้วก็เปิดการนำทางให้นักเรียนเลือกอิสระเลยค่ะ แล้วก็ครูกำหนดความเร็วก็คือครูจะเป็นผู้ควบคุมค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็ลองกดการตอบรับทันทีนะคะ ส่วนฟังก์ชันข้างๆนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่แล้วแต่เราเลยนะคะ จะตั้งค่ายังไงนะคะ จากนั้นเราก็กดเริ่มต้นได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเรากดเริ่มต้นเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้านี้ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่เป็นผลลัพธ์นะคะ ก็คือนักเรียนชื่ออะไร ข้อไหนทำถูก ข้อไหนทำผิด มันก็จะแสดงให้เราเห็นได้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นกิจกรรมได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วนะคะ เราก็จะมีเพิ่มเติมนิดนึงนะคะถ้าเราต้องการให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบนี้เป็นทีมนะคะ เราก็สามารถเลือกตรงที่การแข่งขันในอวกาศได้ค่ะ เลือกแบบทดสอบของเราแล้วก็กดไปที่ต่อไปค่ะ จากนั้นเราใส่จำนวนทีม แล้วก็ฟังก์ชันข้างๆ ก็ตั้งค่าเองได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีไอคอนนะคะ ให้เราเลือกจะมีรูปสัตว์ต่างๆ รูปอื่นๆก็มีนะคะ เลือกได้เลยค่ะ เมื่อเราสร้างกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ก็กดไปที่เริ่มต้นได้เลยค่ะ เมื่อกดที่เริ่มต้นเสร็จแล้วก็จะเข้ามายังหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของทีมที่เราสร้างไว้นะคะ ซึ่งเราสร้างไว้ 2 ทีมค่ะ เมื่อนักเรียนแข่งขันกันเสร็จแล้วนะคะ ก็กดไปที่เสร็จสิ้นนะคะ กดตกลง จากนั้นก็จะแสดงผลลัพธ์ค่ะ ในส่วนของผลลัพธ์นี้นะคะ ก็จะเหมือนกับที่เป็นรายเดี่ยวเลยค่ะ ก็คือจะแสดงทีมแล้วก็แสดงให้เห็นถึงข้อที่ทำถูกทำผิดค่ะ ทุกอย่างก็คือสามารถดูได้ในผลลัพธ์ได้เลยค่ะ